นี่นะคะมาซื้อของที่บิ๊กไอที่โลตัสนะคะ มาซื้อของที่โลตัสค่ะ รีบรีบรีบ โทษนะคะ วันนี้วันเสาร์คนเยอะเนาะ คนเยอะนะจ๊ะว้าวประดับแล้วประดับแล้วนะคะคริสต์มาสนะคะ ประดับแล้วประดับแล้วครับผม ซื้ออะไรมั่งซื้ออะไรมั่ง โน่นโน่นโน่นไปทางโน้นดีกว่านะคะ คนจะไม่ค่อยเยอะดีนะ <laughs> คริสต์มาสคริสต์มาสนะคะ คริสต์มาสคริสต์มาส มาแล้วก็ต้องซื้อของนะคะ โทษจ้าโทษค่ะโทษจ้าจ้า นี่นะคะ ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว นะคะ เพราะว่าบ้านแอดหอมอยู่ไกลนะคะอยู่ไกลนะคะจะมาถี่นะคะจะมาถี่ก็ ต้อง มาซื้อนะคะ ให้มันพอรอบหน้าเลยนะจ๊ะ <laughs> ให้มันพอรอบหน้านะคะ ซื้อไปเลยนะคะ ดูปลาหมึกที่ค่าดูปลาหมึกก่อนเด้อจ้ะ ปลาหมึกปลาหมึก นะคะช่วงปีใหม่ค่ะ หมึกแพ็คค่ะหมึกยักษ์คอหมึกยักษ์ อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย มีถุงเท่าไหร่ ไปหน่อย เนื้อโลเท่าไหร่ เนื้อ แพงหมดเลยนะปีใหม่เนาะปีใหม่แพงทุกอย่างเลย อันนี้อะไร เดี๋ยวลองถุงนี้ก่อนนะคะปีใหม่แพงทุกอย่างนะคะ ไปปีใหม่ของแพงทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวลองไปชั่งดูก่อนนะ ชั่งดูก่อนนะคะเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ ครับบัตร ครับผมครับผม นะคะ กุ้งนะคะกุ้งลูกซื้อใส่ตู้เยอะเลยนะคะ แพงทุกอย่างนะคะเนาะ แพงทุกอย่างขนาดปีกนะคะขนาดปีกยังแพงเลยนะคะเนาะ ขนาดปีกยังแพงเลยนะคะตอนนั้นปีกถูกนะ ตอนนี้ปีใหม่เนาะ ของแพงนะคะ ของแพงของแพง เดี๋ยวไปซื้อสาหร่ายซื้อซอสก่อนนะคะ แพงทุกอย่างนะคะปีใหม่
วันที่ไปส่งวันก่อนแม่บอกเอามา
หิ้วมาดีกว่านะคะรถก็เยอะนะ ซื้อสาหร่ายสาหร่ายสาหร่าย อันนี้มีสาหร่ายน้อยสาหร่ายเส้นมันไม่มีหรอ มีแต่สาหร่ายผงเหรอ ไม่มี มีแต่สาหร่ายผง สาหร่ายเส้นไม่มี ไม่มี สาหร่ายเส้นหมด ไม่มี มีแต่สาหร่ายผง สาหร่ายผงสาหร่ายผง สาหร่ายเส้นไม่มี คลิปนี้